เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวจิตพิสุทธิ์ ทิศเสถียร ชื่อเล่นชื่อกุ๊กกิ๊ก อายุ สิบเจ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านบึงมนูญวิทยาคาร ดิฉันมีความสนใจและมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะเข้าศึกษาต่อคณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ดิฉันมีความเชื่อว่าเทคโนโลยีไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือ แต่คือโอกาสที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับการศึกษา ดิฉันมีความชอบและสนใจด้านคอมพิวเตอร์เทคโนโลยี โดยเฉพาะการเขียนโปรแกรมและการแก้ไขปัญหาด้วยเทคโนโลยี โดยระหว่างเรียน ดิฉันได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันต่างๆ อาทิเช่น การแข่งขันกิจกรรม Regional Coding and เอ ไอ Competition ภายใต้โครงการ Coding Thailand สองพันยี่สิบห้า เอ ไอ Driven Future การแข่งขันเขียนโปรแกรม เนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ได้มีโอกาสเรียนรู้พื้นฐานการเขียนโปรแกรม การแก้ไขปัญหาเป็นทีม การทำงานร่วมกับผู้อื่นในทีม ดิฉันจึงมีความต้องการที่อยากจะพัฒนาตนเองในระดับมหาวิทยาลัย ดิฉันมีความฝันที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อเข้าถึงทุกคนทุกพื้นที่ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่รับชมและรับฟังค่ะ